สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรปกสลากนะครับซึ่งปกสลากล่าสุดก็เป็นปกเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้วนะฮะล่าสุดเป็นปกวันที่1พฤศจิกายนนะครับเป็นปก สายด่วนนะฮะสายด่วนปปสนะฮะแจ้งเบาะแสยาเสพติดนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับเนาะก็มาดูว่าเลขนี้นะครับสูตรว่าในคลิปเนี้ยนะฮะจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะใครชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับกันได้นะครับเนาะหรือใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆหรือใครคิดว่ามันจะเป็นเลขไหนนะครับก็คอมเมนต์มาแบ่งปันข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะมาดูกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้ซึ่งก็มีปกแบบนี้ก็มาตั้งแต่ในปีที่แล้วแล้วนะครับเนาะปกสลากที่มีคำว่ายาเสพติดนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยตั้งแต่ในปีที่แล้วนะแล้วก็เนี่ยมีคำว่าสายด่วนเนี่ย ซึ่งสายด่วนเบอร์โทรนะครับในปีที่แล้วนะครับเนาะหรือว่าเลขมันอาจจะออกง่ายๆนะครับเหมือนในปีที่แล้วนะครับซึ่งออกเหมือนในเบอร์โทรนะเนี่ยมีคำว่าสายด่วนเหมือนกัน สายด่วน156 1567นะฮะโทรฟรี24ชั่วโมงอันนั้นเป็นสายด่วนนะบำบัดรักษาฟรี นะครับไม่มีความผิดนะฮะเนาะก็ เนี่ยสลับเนี่ยในตำแหน่งในหลักพันกับหลักหน่วยเนี่ย57เนี่ยก็มาออกล่าง ล่าสุดหรือว่าอาจจะออกง่ายๆนะฮะอาจจะออกง่ายๆเนี่ยเบอร์โทรสายด่วนเนี่ยสายด่วนเหมือนกันนะฮะเนาะหรือจะเป็นรอบนี้หรืออาจจะเป็นในที่ใน3 1386นะครับ1386 1386ถ้าออกเหมือนกันกับใน1567 57เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ อาจจะเป็น663ล่างก็ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นเลขใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกันกับในงวดก่อนนะครับเนาะ กับในงวดก่อนนะครับที่เป็นนะครับที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้นะครับก็เป็นนะครับเป็น อายุนะครับเนาะ อายุเนี่ย อายุของรัฐมนตรีนะครับเนาะซึ่งปปสเนี่ยปปสมันขึ้นตรงของในกระทรวงนะฮะกระทรวงยุติธรรมนะครับเนาะ กระทรวงยุติธรรมก็รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับก็อายุนี่อายุซึ่งไปออกนะครับเนาะในงวดนั้นเริ่มเข้ามาในตำแหน่งเลยนะบางทีก็เลขอาจจะออกเกี่ยวกันกับในนี่แหละเกี่ยวกันกับในอายุคนดังๆนี่แหละนะครับเนาะ นะฮะเนี่ย เนี่ยรัฐมนตรีนะเริ่มเป็น1กันยานะครับพอ16กันยานี่ก็เนี่ยมาออกอายุเลยนะเนาะอายุ64ปีเนี่ยมันก็ใกล้เคียง64 63นะครับเนี่ย นี่64 63เนี่ยเนาะเนี่ยเบอร์เนี่ย36เนี่ย63หรือจะซื้อล่างนะอาจจะซื้อล่างไปคู่เดียวเลยก็ได้นะฮะ63 36เนี่ย หรือก็ไม่แน่นะครับเนาะมันอาจจะไม่ใช่63อาจจะเป็น62ก็ได้นะครับเนาะ เนี่ย มันอาจจะเคลื่อนไปนะฮะ64ก็คงไม่แล้วแหละเนาะมันก็ออกบ่อยแล้วนะครับ64หรือจะเป็น38เนี่ยสลับ38หรือ39อาจจะไม่ใช่6นะอาจจะไม่ใช่6อาจจะเป็น9เนาะ เลข6กับเลข9นะก็ตัวเดียวกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะคนจะถูกซื้อเลขไหนก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับเนาะหรือมันอาจจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะแบบนี้ก็คือ ผมจะไล่ดูนะฮะในปกสลากนี่เริ่มต้นเลยนะที่มีคำว่ายาเสพติดนี่ นะครับเนี่ยออก583เนี่ย ก็จะมันออกเลขเดิมนะครับก็คือจะเอาของในงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดที่แล้วมาหาในงวดนี้นะครับโดยที่จะนำนะฮะ งวดก่อนหน้าวันที่16เนาะก็เอาวันที่1เนี่ย1สิงหาเนี่ย มาหาวันที่16นะลองใช้แบบนี้ดูนะครับลองดูนะฮะเนาะซึ่งเนี่ยนำในหลักหน่วย ไปเพิ่มแต้ม4จาก4ก็จะเป็น5เนี่ย ก็มา4นี่แหละนะครับเพิ่มไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะจับตรงนี้มาบวกกัน ก็คือในหลักหมื่น หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี่จะไปบวกกันในทุกๆหลักเลยนะฮะเนาะเนี่ย3บวกกับ4นะ หมื่นบวกกับแสน3บวกกับ4ก็จะเป็น7หมื่นบวกกับพัน3บวกกับ6ก็จะเป็น9หมื่นบวกกับร้อย3บวกกับ5นะครับก็จะเป็น8หมื่นบวกกับ10อ่ะ3บวกกับ9ก็จะเป็น2 3บวกกับ4อ่ะหลักหน่วยบนนะครับก็จะเป็น7 3บวกกับ1ก็จะเป็น4 3บวกกับ4นะครับก็จะเป็น7เนี่ย ก็ถ้ามันซ้ำกันนะก็ตัดออกไปนะครับ7 7เนี่ย ก็จะเหลือ7 9 8 2 4เนี่ยมาจับกับ4กับ5เนี่ยเห็นไหมครับก็มา4 2เนี่ย4มาเอาตรงนี้2ก็มาเอาตรงนี้ นี่แหละลองดูในปีที่แล้วนะครับเนาะลองดูในปีที่แล้วสักงวดเนี่ย หาในงวดนี้ก็เอาผลงวดก่อนนะฮะโดยที่นำในหน่วยล่างเนี่ยจับเพิ่มแต้มนะครับจาก3เพิ่มไปเป็น4ตัวที่จะมาจับเลย เนี่ยเอาหลักหมื่นเหมือนในงวดเนี่ย เอาหลักหมื่นบวกกับหลักแสน2บวกกับ9เป็น11 2บวก9เป็น11 2บวกกับ3เป็น5 2บวกกับ3เป็น5ถ้ามันเหมือนกันแบบนี้มันก็ชนกันเนาะก็จะได้ตัดไป2บวกกับ2เป็น4 2บวกกับ8เป็น10 2บวกกับ3เป็น5เนี่ย มันก็ถ้ามันชนกันแบบนี้ตัดไปจะได้ตัวเลือกไม่ต้องเยอะเนี่ยก็จะเหลือ1 4 0 5นะครับมาจับกับ3กับ4นะครับเนี่ย ก็มา3 0นี่แหละนะครับเรามาดูของในปีนี้เลยนะฮะเนาะเริ่มต้นเนี่ยกรกฎาคมของปี66เนี่ยหาในงวดนี้ก็ไปเอางวดก่อนหน้า นะครับงวดก่อนหน้าเนาะกรกฎาเนี่ย ก็เป็นงวดนี้นำในหน่วยเหมือนกันนะเนี่ย0เพิ่มไปเป็น1ตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็นำในหลักหมื่นนี่แหละนะไปบวกกับในทุกๆหลัก6บวกกับ2เป็น8 6บวกกับ4เป็น10 6บวกกับ8เป็น14 6บวกกับ7นะฮะเป็น13 6บวกกับ2เป็น8 6บวกกับ3ได้9 6บวกกับ0ได้6เนี่ย ก็ถ้ามันชนกันก็ดีจะได้ ตัดไปนะ0ก็ชนกัน นี่นะฮะก็จะเหลือ4 3 8 9 0นะฮะมาจับกับ0กับ1นะนี่ก็จะได้นะครับในที่8 9 0 1 0 5มี1มี0 6บวกกับ0ก็ได้6ได้0เนี่ยนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน16เนี่ย1นี่6นั่นแหละนะครับมาดูต่อนะครับเนาะในงวดถัดมานะครับ นี่ในงวดนี้นะครับเอาที่มันยาเสพติด เอาเริ่มเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยปปสเนี่ยลองดูนะครับ ลองทำในงวดนี้ดูนะครับอันนี้ก็มาเหมือนกันเนาะ2 2เพิ่มไปเป็น3มา3เนี่ย แล้วก็มาเริ่มในงวดนี้ที่ออก8 7 2นี่ แปลงวดก่อนหน้านะครับหลักหน่วยล่างนะ1เพิ่มไปเป็น2นี่มาแล้ว2นี่ได้แล้ว ตัวที่มาจับเลยนำหลักหมื่นฮะ6บวกกันกับ2เป็น8 6บวกกับ0ได้6 6บวกกันกับ4ได้0 6บวก5ได้11 6บวกกับ3ได้9 6บวกกับ1ได้7ได้7ตัดไป7มีซ้ำกันอีกไหมไม่มีนะฮะผลออกนี่8นี่2ก็มา ลองดูนะฮะในงวดก่อนหน้านี้นะครับนี่รู้คิดรู้ทันนะครับเนาะเหมือนเดิมเลยนะฮะในเอางวดก่อนหน้านะครับหลักหน่วยล่างไปเพิ่มแต้ม1เป็น2นะครับแล้วก็จะนำนะฮะในหลักหมื่น1บวกกับ9เป็น10 1บวกกับ5เป็น6 1บวกกับ4เป็น5 1บวกกับ7นะฮะได้8 1บวกกับ8ได้9 1บวกกับ9ได้0นะฮะ1บวกกับ1ก็จะเป็น2ก็ถ้ามันซ้ำกันตัวไหนก็ตัดไปตัด0ก็เหลือ6 5 8 9 0 2นะครับผลออก1 2ก็1 2เนี่ย ก็มาบนอีกแล้วนะครับ เนี่ยปกแบบนี้ มาบนเหมือนกันเลยนะฮะ มาบนเหมือนกันแล้วก็ในตรงเนี้ย มันมาในหลักหน่วยเหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยลองซื้อไปตรงๆดูนะครับเนาะแสดงว่าในงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดก็ต้องเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะผลในงวดที่แล้วนี่ ซึ่งนำในที่ในหลักหน่วยล่างนะครับจับไปเพิ่มแต้ม4ก็จะเป็น5ตัวที่จะมาจับเลยนะฮะในหลักหมื่น1บวก9เป็น10 1บวกกับ3เป็น4 1บวกกับ4ได้5 1บวกกับ4ก็ได้5 1บวกกับ6ได้7 1บวกกับ4ได้5ได้5เนี่ย มันชนกันนะ5 5ตัดไปตัดไป ก็จะเหลือนะครับแสดงว่าเหลือ0 4 5 7นะครับมาจับกับ4กับ5นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้มาหน่วยเนาะลองจับไปหน่วยแล้วกันนะครับเนาะเผื่อจะโชคดีนะฮะมาตรงๆ4 5ก็จะเป็น0นะครับ0 4 0 5นะครับ4 4 4 5 5 4 5 5แล้วก็7 4นะครับ7 5นี่แหละครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะก็พอมีโอกาสเป็นเลขไหนนะฮะใครชอบนำไปจับนะฮะนำไปติดไว้แล้วกันนะแต่ผมว่าก็มีโอกาสนะฮะที่จะมานี่แหละ4จะมาอีกไหมนะครับหรือ4ไม่มาหรืออาจจะเป็นในที่ใน5นะครับที่จะมา5มาก็นี่แหละนะครับลองซื้อลองนำไปจับนะครับถ้า5มาอาจจะออก5 7 7 5เหมือนในงวดนี้อีกก็ได้ นะครับเนาะ นะถ้า0มานะ0ก็เหลือมี0 4 0 5เนาะเพราะว่า0งวดที่แล้วไม่มานะครับเนาะแต่อารมณ์มานะอารมณ์มา0 0คัก0แน่เนาะเลข4บน4ล่างนะฮะอารมณ์มานะแต่ตัวเลขไม่มานะ เลขมีแต่4กับ4กับ0ตัวนะครับเนาะ นี่แหละนะครับแล้วก็จะเป็นนะฮะในที่ในนะครับในปกสลากนะที่เป็นเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับตัวเลขนี้นะครับใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนะฮะนำไปติดไว้ก็ อันนี้เป็นตัวกลับเนาะ4 5 5 4 4 4เนี่ย55นี่เลขเบิ้ลอาจจะออกมาอีกไหมงวดนี้นะครับเนาะ99ก็ออก2รอบเนาะ55อาจจะออกอีกหรือไปออก44อีกก็ได้นะครับเนาะใครชอบเลขเบิ้ลก็2คู่นี้แหละ นะครับถ้าเป็นเบอร์โทรสายด่วนนะครับ36เนี่ยแหละ369362นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับหรือตัวเลขอาจจะออกตามนี้เลยนะครับในหน้าปก ใครเห็นเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับแต่คำว่าปปสนะครับปปสมันก็มีโอกาสที่จะออกอีกก็ได้นะครับเพราะว่าครั้งก่อนมันก็มีเหมือนกันลืมเลยนะครับเนาะ เกือบลืมเลยนะครับ ซึ่งในปกสลากนะครับในปกสลากเกี่ยวกันกับยาเสพติดแบบนี้นะครับมันมักจะเอาตัวเลขในหน้าปกนี่แหละมาออกนะครับเนี่ย1567เนี่ย ก็มี75เนี่ย เนี่ยตัวเลขหน้าปกเนี่ยอยู่หน้าปกเนี่ยงวดที่2นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย ในงวดนี้ก็วันที่เนี่ย2442เนี่ย แล้วก็ถัดมานะครับเนี่ย26เนี่ย เริ่มแรกปีนี้เนี่ย2กับ6เนี่ยมันจะมีเด่นมาตัวหนึ่งไม่2ก็6เนี่ยก็มา6นะครับ แล้วก็เนี่ย2กับ0เนี่ยมันจะมี2หรือ0เนี่ยติดมาสักตัวเนี่ยก็มี2แล้วก็ในงวดเนี้ยเนี่ย1กับ8เนี่ยวันที่18เนี่ยก็มี8นะครับมันจะมีเด่นมาสักตัวหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เนี่ยในนี้เนี่ยมี3เนี่ยก็มี3เหมือนกันเนี่ย3ปีเนี่ย แสดงว่าในงวดนี้ ตัวเลขอยู่หน้าปกแสดงว่ามันจะมีไม่1ก็3หรือ8หรือ6นี่แหละนะครับติด4ตัวนี้ไว้ตัวเด่นๆนะครับเนาะ ลองดูแล้วกันหรือว่า มันอาจจะเป็น แบบนี้นะครับอีกเหมือนในงวดก่อนก็ได้นะครับเนาะเหมือนในงวดนี้นี่ เนี่ยสัญลักษณ์ปปสเนี่ยปปส นะครับปก็8นะครับ8นี่8 8สสก็4สมี4มี3มี2นะครับ4 3 2นะฮะหรืออาจจะเป็น0เนาะมันจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ย ซึ่งมันก็ออก82ไปแล้วเนาะ ออก82ไปแล้วมันก็มีโอกาสนะฮะ82ในงวดนี้มันก็มีโอกาสนะที่จะออก83อยู่ในนี้ บางทีงวดนี้กองสลากอาจจะใจดีนะครับออกเลขตัวนี้ ก็เป็นได้นะครับเนาะเนี่ยปปสเนี่ยปปส884หรือ883หรือ882ลองติด3ตัวไว้เลยก็ดีนะครับเนาะอาจจะออก88ก็ได้ ก็ไม่แน่นะฮะเนาะเลขเบิ้ลนะฮะเนาะเลขเบิ้ลก็ ปีนี้ออกอย่างเนี่ย88น่าจะอย่างหรือเปล่านะครับเนาะ คนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะฮะกับในปกสลากนะครับฉบับนี้แล้วกันนะครับในนะครับงวดวันที่1นะฮะพฤศจิกายนนะฮะใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีกันนะฮะกับในคลิปนี้แหละนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ